วันนี้ยายแมวก็จะมาทำขวดเปล่าให้เกิดประโยชน์นะคะ เราจะทำเป็นรูปอะไรทำไปใช้อะไร เดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ขวดเปล่าๆที่ไม่ได้ใช้หรือว่าไม่ได้ใช้งานหรือว่าหมดประโยชน์แล้วนะคะ เราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อนำไปใช้สอยได้และสร้างความสวยงามได้นะคะ วันนี้ยายแมวจะนำขวดเปล่านะคะ จะมาทำเป็นรูปกบนะคะ แล้วก็นำไปไว้ใช้สอยก็คือใส่ของอะไรก็ได้ หรือว่าไปปลูกต้นไม้ก็ได้นะคะ วิธีการเราก็ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันค่ะ อันดับแรกนะคะ กบจะเป็นสีอะไรก็สีเขียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะนำ ขวดน้ำเปล่าหรือว่าขวดเปล่าขวดนี้นะคะ ไปพ่นสีนะคะแทนแทนหลังจากที่เราพ่นสีเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีเขียวค่ะเพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็จะนำมาตัดเป็นรูปกบกันค่ะ เราก็จะมาตัดขวดน้ำที่เราพ่นสีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กะความสูงเอาได้นะคะกรีดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำกรรไกรมาตัดนะคะเพื่อนๆ โดยที่เราจะตัดนะคะ เราก็จะเว้นส่วนโค้งไว้นะคะ เหมือนรูปหูนะคะสองข้างนะคะ ง่ายๆนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตัดขวดแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ มีคล้ายๆหูสองข้างนะคะ กบจะต้องมีตาใช่ไหมคะ ตรงนี้ไม่ใช่หูกบนะคะ เป็นตากบค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตาให้กบกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่กบได้ตาแล้วนะคะ กบจะต้องมีปากมีจมูกค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นกบแล้วนะคะ มีตา มีปาก มีจมูกนะคะ การประดิษฐ์สิ่งของที่ไม่ได้ใช้นำมาใช้ให้สวยงามนำมาทำให้สวยงามเพื่อใช้ประโยชน์ใช้สอยต่างๆนะคะสำหรับสิ่งนี้นะคะ เราสามารถนำไปปลูกต้นไม้หรือว่านำไปใส่สิ่งของอะไรก็ได้นะคะ ปากกาดินสอใส่ได้หมดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องเยแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องเยแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ การนำสิ่งที่ไม่ได้ใช้นำกลับมาทำให้เป็นประโยชน์และสวยงามทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ